สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับ อี พี ที่ สามสิบหก แล้วนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะ ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขายจริงส่งจริงนะคะ ฝากพี่ๆ พี่ๆ ทั้งใหม่และเก่านะคะ ที่ชมคลิปน้องพรนะคะ ฝากกดติดตามให้น้องพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกก็จะเป็น สิงงาแกะนะคะพี่ๆ สิงงาแกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ ถ้ารูปไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ สามารถโทรมาหาน้องพรได้เลยนะคะ และน้องพรก็จะแอดไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ แบบชัดๆกันเลยนะคะ สิงงาแกะนะคะ เลี่ยมพลาสติกเนาะ สิงงาแกะเลี่ยมพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ พี่ๆ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพราะบางทีเป็นที่โทรศัพท์น้องพรด้วยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พี่ๆ มันก็เลย ภาพมันอาจจะแบบ สีเพี้ยนๆได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมดีกว่าค่ะพี่ เพื่อง่ายในการตัดสินใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ พลาสติกเก่าด้วยเลยค่ะพี่ๆ มันก็จะดูยากนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย พลาสติกเก่าด้วยล่ะค่ะพี่ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามน้องพรด้วยนะคะ เพิ่มผู้ติดตามให้น้องพรหน่อยเนาะ น้องพรจะได้มีกำลังใจนะคะ หาพระใหม่ๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามนิ่งมากเลยค่ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปเลยดีกว่าเนาะ รายการถัดไปค่ะ เป็นแหวน เป็นแหวนนะคะ เก่า แหวนเก่านะคะ เป็นแหวนเงิน ลงยา ข้างๆก็จะเป็นนาคนะคะ พี่ๆ แหวนเก่าเงินลงยา ข้างๆก็จะเป็นนาคเลยนะคะ พี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัด ดูใกล้ๆเนาะ แหวนเงินลงยาเก่านะคะ ข้างๆก็จะมีนาคนิดนึงนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ พี่ๆ ภาพด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่น้องพรบอกว่าเป็นนาคนะคะ พี่ๆ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆแหวนเงินเก่าลงยานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ โอ้ย อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างค่ะ เป็นนาคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านในนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ รูปไม่ชัดก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ขออภัยในความเสียงดังนิดนึงนะคะ รายการถัดไปดีกว่าเนาะ รายการถัดไปดีกว่าค่ะ รายการถัดไปก็จะเป็นพระปิดตาเก่านะคะ พระปิดตาเก่านะคะ น้องพรก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ เดี๋ยวน้องพรจะหมุนให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างเลยนะคะ ภาพด้านล่างเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบชัดๆ ชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าโทรศัพท์น้องพรก็ไม่ค่อยดีด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านบนนะคะ พี่ๆ ภาพด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างค่ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะหมุนให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ เก่ามากเลยค่ะพี่ เก่าไม่ทราบที่เลยนะคะ พระปิดตาเก่านะคะ ข้างในเขาจะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะคะ ก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าน้องพรมีของน้องพรก็จะมาไลฟ์ทุกๆวันเลยนะคะ ที่น้องพรหายไปก็ขายของบ้างเนาะ ไม่มีของบ้างเนาะ ถ้าน้องพรมีของน้องพรก็จะมาไลฟ์ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ พี่ๆบางท่านก็ถามเนาะ หายไปไหนนะ ลง อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ บางทีน้องพรก็ไม่มีของจะลงกี่โมง มีของไหม อะไรแบบนี้นะขอบพระคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เอ็นดูน้องพรนะคะ โทรมาสอบถามพูดคุยทักทายกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะ บางทีภาพมันไม่ชัดเนาะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปดีกว่า รายการต่อไปก็จะเป็นพระเลี่ยมเงินเก่านะคะ พี่ๆ พระเลี่ยมเงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ พี่ๆด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ พระเลี่ยมเงินนะคะ พระเลี่ยมเงินนะคะ อยู่ในกรอบก็จะดูยากนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ น้องพรก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าเนาะ น้องพรขออนุญาตกลับแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะคะพี่ๆ ภาพด้านหลังนะคะ พระเลี่ยมเงินเก่านะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังเลยนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าด้านหน้าอีกสักรอบนะคะ รายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการถัดไปนะคะ รายการถัดไปอันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือน้อยนะคะพี่ๆเขี้ยวเสือน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเสือน้อยนะคะ อันนี้เป็นเขี้ยวนะคะพี่ๆ เขี้ยวเสือน้อยนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ เขี้ยวเสือเก่านะคะ เขี้ยวเสือเก่าค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไปค่ะ รายการถัดไปอันนี้น้องพรขออนุญาตเรียกว่าเครื่องรางเก่าแล้วกันนะคะ เพราะว่าน้องพรก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เครื่องรางเก่านะคะ เครื่องรางเก่าเลย เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ เอาแล้ว เอาได้แล้ว นึกว่าจะไม่ชัดเสียแล้ว จับยากนิดนึงนะคะ น้องพรขออนุญาตหมุนให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ มีรอยเขียนไว้ด้วยนะคะพี่ๆ น้องพรขออนุญาตเรียกว่าเครื่องรางเก่าแล้วกันนะคะ ถ้าเรียกผิด พูดผิดประการใดต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ ชัดไหมเอ่ย น้องพรขออนุญาตหมุนหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องพรจับอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆเก่านะคะ เก่าแบบไม่ทราบที่ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้วันอะไรเนาะ รถแรงเยอะจังเลย ขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อาจจะหนวกหูนิดนึงนะคะ กับรถแรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะคะ รายการถัดไปดีกว่าค่ะพี่ๆ รายการถัดไปดีกว่านะคะ รายการถัดไปก็จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆ พระเนื้อดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้ากันเลยนะคะ ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัด เริ่มชัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อดินเก่านะคะ พระเนื้อดินเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบ ชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพด้านหน้านะคะ น้องโพสอาจจะจับไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่า เป็นพระเนื้อดิน กลัวจะร่วงนะคะ พระเนื้อดินเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านข้างนะคะ พี่ๆ อันนี้คือด้านข้างนะคะ ถ้ารูปไม่ชัดยังไงก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ บ้านพี่ๆร้อนกันหรือเปล่าเนาะ อ่า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวร่างกายจะขาดน้ำเนาะ ร้อนในได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพชัดๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ด้านหน้าเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ รายการถัดไปดีกว่าค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไป อันนี้ก็จะเป็น เขาแกะเป็นแพะนะคะ เขาแกะเป็นแพะนะคะ มาทั้งแบบนี้เลยนะคะ น้องพรได้มาแบบนี้เลยนะคะ เขาแกะเป็นแพะนะคะ น้องพรก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรนะคะ เพราะว่ามันมาแบบแบบนี้เลยนะคะ เขาแกะเป็นแพะเลยนะคะ เก่านะคะ ดูดูไปก็น่ารักเหมือนกันนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างของน้องนะคะ แพะเขาแกะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ เก่า แพะเขาแกะเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ถ้าภาพไม่ชัดสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่นะคะ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะ พี่ๆ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาพด้านล่างนะคะ พี่ๆ ภาพด้านล่างก็จะประมาณนี้นะคะ แพะเขาแกะเก่านะคะ แพะเขาแกะเก่านะคะ น้องพรได้มาแบบนี้เลยนะคะ จะหมุนให้พี่ๆได้รับชมแบบชัดๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แพะเขาแกะเก่านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปอันนี้ก็จะเป็นพระเลี่ยมทองนะคะ แต่น้องพรไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะคะ ได้มายังไงน้องพรก็ขายแบบนั้นเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองมาส่องว่าเขาเขียนว่าอะไรดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ พระเลี่ยมทองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันชัดๆเลยนะคะ ภาพชัดๆก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้คือภาพด้านหน้านะคะ พระเลี่ยมทองนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ค่ะ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหรือว่า ทักไลน์เข้ามาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกทักไลน์เข้ามาก็โทรบอกน้องพรเลยนะคะ เดี๋ยวน้องพรจะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษคืนกำไรให้พี่ๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาเบาๆเนาะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะ ข้างหลังเขาเขียนว่าอะไรไม่รู้น้องพรก็อ่านไม่ออกนะคะพี่ๆ เพราะว่ามันไม่ชัดอะค่ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ พระเลี่ยมทองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปค่ะ รายการถัดไปเลยนะคะ รายการถัดไปก็จะเป็นกระตุดเก่านะคะ พี่ๆกระตุดเก่านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย กระตุดเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบชัดๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านบนนะคะพี่ๆ ภาพด้านบนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างเลยนะคะพี่ๆ กระตุดเก่านะคะพี่ๆ กระตุดเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะคะ ภาพด้านล่างเลยค่ะ กระตุดเก่าไม่ทราบที่นะคะ กระตุดเก่าค่ะ สำหรับ อี พี ที่ สามสิบหก ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้น้องพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะคะ อ่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ